ในที่สุดข่าวที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือได้นะครับของกล้อง Sony A7 Mark IV นะครับก็ถูกปล่อยออกมาโดยเว็บไซต์ Alpha Rumor เจ้าประจำนะครับที่เชื่อว่าหลายๆคนที่ติดตามกล้อง Sony อยู่เนี่ยก็มักที่จะเข้าไปเสพข่าวลือต่างๆจากทางช่อง Alpha Rumor กันอยู่เป็นประจำนะครับซึ่งข่าวลือที่ว่าเนี่ยเขาก็คาดการณ์กันนะครับว่ากล้อง Sony A7 Mark IV เนี่ยจะเปิดตัวภายในเดือนตุลานี้ถ้าเกิดว่าเรื่องของการขนส่งไม่ขัดข้องไม่มีปัญหาใดๆนะครับที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 หรือผลกระทบอื่นๆเกี่ยวกับโควิด -19 ที่ทำให้การผลิตหรือว่าการขนส่งเนี่ยมันเกิดการล่าช้าไปซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อมูลอันแรกนะครับที่ได้มาส่วนข้อมูลอันที่2ก็คือข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของเซ็นเซอร์ของตัวกล้องนั่นเองซึ่งข้อมูลกล่าวว่านะครับมีความละเอียดอยู่ที่33 เมกะพิกเซลเป็นเซ็นเซอร์รุ่นใหม่หรือว่าตัวใหม่ของทาง Sony นะครับที่เข้ามาใช้งานเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่เคยมีเซ็นเซอร์ของกล้องขนาด Full Frame นะครับที่อยู่ที่ 33 ล้านพิกเซลเนี่ยยังไม่เคยมีมาก่อนซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ใส่พ่วงเข้ามาด้วยในกล้อง A7 Mark IV ตัวนี้นะครับรวมจนถึงมีระบบ IBIS หรือว่าระบบกันสั่นบนเซ็นเซอร์นะครับที่มีความสามารถเพิ่มได้ถึง 5.5 stop ซึ่งสามารถทำงานร่วมกันกับ Active Stabilizer นะครับซึ่งก็น่าจะทำให้การกันสั่นของวิดีโอน่าจะมีคุณภาพที่ดียิ่งขึ้นรวมไปถึงน่าจะมีข้อมูล Gyro Data นะครับทำให้เราสามารถใช้โปรแกรม Catalyst Browse นะครับในการเพิ่มประสิทธิภาพในการกันสั่นให้กับไฟล์วิดีโอของเราเนี่ยน่าจะทำได้เป็นอย่างดีมากยิ่งขึ้นซึ่งข้อมูลเหล่านี้นะครับก็เป็นข้อมูลที่ทางเว็บไซต์ Alpha Rumor นะครับได้ทวิตออกมาแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงกำลังจับตารอแล้วก็ให้ความสนใจกันอยู่เพราะว่ากล้อง A7 Mark III เนี่ยก็เป็นกล้องที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงเนื่องด้วยมีคุณภาพมีประสิทธิภาพต่อราคานะครับที่ค่อนข้างคุ้มค่าเลยทีเดียวกล่าวคือมีราคาอยู่ที่ประมาณสัก 6-7 หมื่นบาทแล้วก็มีความสามารถเทียบเคียงกันกับกล้องรุ่นพี่เนี่ยสามารถทำงานทดแทนกันได้หรือทำงานได้เป็นอย่างดีในฐานะที่เก็บเป็นกล้องตัวเดียวนะครับ ก็ต้องบอกว่ากล้อง A7 Mark III เนี่ยเป็นกล้องที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงซึ่งการมาถึงของกล้อง A7 Mark IV เนี่ยเชื่อว่าจะทำให้วงการกล้อง Full Frame Mirrorless นะครับค่อนข้างที่จะสั่นสะเทือนอยู่พอสมควรที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ยินข่าวลือตัวผมเองนะครับก็เคยนำเสนอข่าวลือต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของกล้อง A7 Mark IV เนี่ยอยู่ค่อนข้างหลายครั้งนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นเวลาสักประมาณ2ปีปีกว่า2ปีแล้วเห็นจะได้นะครับที่มีข่าวลือเกี่ยวกับกล้อง A7 Mark IV เนี่ยอยู่ตลอดเวลาแต่ตอนนี้นะครับค่อนข้างเข้าใกล้ความจริงเข้าไปทุกทีแล้วกับกล้อง A7 Mark IV ตอนนี้เราได้ข้อมูลที่ค่อนข้างแน่ชัดออกมาแล้ว2ส่วนนะครับซึ่ง2ส่วนนี้มาทำให้ผมสามารถที่จะวิเคราะห์ต่อไปได้ครับคาดเดาต่อไปไม่ถึงกับวิเคราะห์นะครับแต่ว่าคาดเดาต่อไปได้ว่ากล้องตัวต่อไปอย่างเช่น A7 Mark IV เนี่ยจะต้องเป็นกล้องที่มี คุณภาพที่ดีขึ้น มีคุณสมบัติที่ดีขึ้น แล้วก็มีสเปคที่ค่อนข้างอัปเกรดเพิ่มมากขึ้นจากกล้อง A7 Mark III ตัวเดิมนะครับ เพราะว่าเซ็นเซอร์ 33 ล้านพิกเซลเนี่ยแน่นอนว่ามันจะเป็นเซ็นเซอร์ที่ เป็น High Resolution ก็ยังเรียกได้ไม่เต็มปาก หรือว่าจะบอกว่ามันพิกเซลน้อย มันก็ไม่ได้น้อยนะครับ เพราะว่ามันมีพิกเซลจำนวนพิกเซลที่มากกว่าเดิม ซึ่งตรงนี้คนที่ชอบถ่ายภาพนิ่งเนี่ยน่าที่จะชื่นชอบเจ้า A7 Mark IV ตัวนี้เป็นอย่างมากแน่ๆ เพราะว่ามันมีจำนวนพิกเซลมากขึ้นนะครับ เราอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องไปใช้กล้องที่มีพิกเซลมากๆ 40 ล้าน 60 ล้าน เหมือนอย่างในซีรีส์ A7R นะครับ แต่ว่าเราก็จะได้กล้องที่มีคุณภาพดีนะครับ ใน A7 Mark IV แถมมีราคาถูกกว่าด้วยนะครับ ผมก็เดาเล่นๆนะครับว่าเซ็นเซอร์ 33 ล้านเนี่ยเราอาจจะสามารถนะครับ อาจจะใช้คำว่าอาจจะล้วนๆเลยนะครับ อาจจะสามารถถ่ายวิดีโอที่ระดับ 6K ได้ หรือว่าเราอาจจะถ่ายวิดีโอแบบ 4K 60 ได้ และที่สำคัญนะครับ อาจจะถ่ายวิดีโอแบบ 10 บิตได้ ซึ่งเหล่านี้นะครับมันเป็น pain point ของคนที่ใช้กล้อง A7 Mark III อยู่ที่อยากจะได้ฟีเจอร์คุณภาพของวิดีโอเนี่ยที่ดีเพิ่มมากขึ้น แต่อาจจะไม่จำเป็นที่ต้องดีเพิ่มมากขึ้นไปจนถึงระดับ A7S Mark III นะครับ ที่เป็นกล้องระดับเรือธงในสายวิดีโอของทาง Sony เอง ตรงนี้นะครับ เชื่อว่าตัว Sony เนี่ยน่าจะออก A7 Mark IV ตรงนี้มาอยู่ตรงกลางนะครับ ระหว่างกล้องที่เป็นกล้อง High End ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกล้อง A1 A9 หรือว่า A7S A7R อะไรทำนองนี้นะครับ ซึ่งปกติแล้วนะครับ กล้อง A7 Series ธรรมดาเนี่ยจะเป็นกล้องที่มีความสามารถในระดับที่รวบรวมฟีเจอร์ของรุ่นพี่ตัวอื่นๆเนี่ยมาเอาไว้ในตัวเอง แต่ว่าก็ถูกจำกัดความสามารถเอาไว้นิดนึง ไม่ให้ล้ำหน้ารุ่นพี่ หรือว่าไม่สามารถให้เทียบเคียงรุ่นพี่ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากนัก แต่ว่าฟีเจอร์เหล่านี้ที่มันไม่ต้องถึงกับสุดเนี่ยแต่ว่ามันมีความสามารถที่ค่อนข้างรอบด้านเนี่ย ตรงนี้เป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งนะครับ ที่ทำให้กล้อง A7 Mark IV เนี่ยน่าจะเป็นกล้องที่หลายๆคนเนี่ยรอคอย แล้วก็เชื่อว่าน่าจะขายดีถล่มทลายแน่ๆ ซึ่งยังมีข้อมูลอีกหลายส่วนนะครับ ที่เรายังมีโอกาสที่จะคาดเดา แล้วก็คาดหวังนะครับว่ากล้อง A7 Mark IV เนี่ยจะออกมาให้ตรงใจเราเป็นอย่างดีหลายๆคนนะครับก็อาจจะคาดหวังว่าเฮ้ยกล้อง A7 Mark IV เนี่ยจะมีจอ flip ไหม ซึ่งสำหรับผมเองนะครับผมก็อยากให้กล้อง A7 Mark IV เนี่ยมีจอ flip เหมือนกัน เพราะว่าจะได้ช่วยอำนวยความสะดวกในการถ่ายภาพ หรือการถ่ายวิดีโอ ในมุมมองที่แปลกใหม่ในมุมมองต่างๆเนี่ยได้ง่ายดายมากขึ้น แต่ว่าก็จะมีเพื่อนๆอีกบางส่วนนะครับที่เชียร์แล้วก็อยากที่จะได้จอด้านหลังเนี่ยแบบธรรมดาคือกระดกขึ้นกระดกลงแบบธรรมดา ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้การถ่ายภาพในลักษณะที่เราอยู่หลังกล้องตลอดเวลาเนี่ยค่อนข้างสะดวกรวดเร็วมากๆ เพราะว่าเราแค่กระดกมันขึ้นมา อีกส่วนหนึ่งนะครับนั่นก็คือเรื่องของรูปแบบเมนูแบบใหม่ ที่เราได้เห็นนะครับในกล้อง Sony A7S Mark III เนี่ยจะได้ถูกใส่ลงมาใน A7 Mark IV หรือเปล่านะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ค่อนข้างเป็นที่น่าสนใจ แล้วก็pain point หนึ่งนะครับ กับเรื่องของการ touch screen บนจอเมนูต่างๆ ของกล้อง Sony เนี่ยที่ไม่เคยออกแบบมาให้เราสามารถ touch screen เมนูต่างๆ ได้อย่างง่ายดายเหมือนอย่างในกล้อง A7S Mark III สักทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เรียกได้ว่ามีแค่กล้อง A7S Mark III ตัวเดียวเท่านั้นที่สามารถทำงานต่างๆ ได้อย่างตอบโจทย์ในเรื่องของจอ touch screen เหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่เราคาดหวังนะครับว่ากล้อง A7 Mark IV เนี่ยจะถูกใส่เข้ามาหรือว่าจะถูกอัปเกรดเข้ามาทำให้การถ่ายภาพของเราเนี่ยเป็นเรื่องง่ายดายขึ้น แล้วก็สนุกมากยิ่งขึ้น เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับเกี่ยวกับสเปคที่หลุดออกมา และเพื่อนๆมีความคาดหวังอย่างไร กับกล้อง A7 Mark IV ตัวใหม่ แบ่งปันความคิดเห็นไว้ให้ผมฟังบ้างนะครับ วิดีโอนี้ก็นำมาพูดคุยกับเพื่อนๆประมาณนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้า วิดีโอนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ